สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับก็วันพฤหัสนะครับผมที่ สิบ สิงหานั่นเองนะครับผมอ่าก็ตอนนี้นะผม GTA V Online นะครับก็ได้มีการอัปเดตนะครับผม patch ประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มจากรถข้างหลังผมเลยนะครับผมว่าวันนี้มันจะมีอะไรอัปเดต วันนี้ผมบอกเลยว่าไฮไลท์เพียบแน่นอนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม let's go โอเคผมผมจะเริ่มจากรถข้างหลังของผมก่อนเลยนะครับผมคันแรกนะครับผมจะเป็น Lamborghini Countach นั่นเองนะครับผมหรือ Torero นั่นเองนะครับเป็นคันที่เอาออกไปแล้วนะครับผมแต่ว่าในชีวิตจริงเป็น Lamborghini Countach ล้อเนี่ยใช่เลยนะครับผมแล้วก็อ่าเป็นรถที่เอาออกจากเกมไปแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าใครอยากได้นะครับก็ลองไปลองซื้อดูนะครับผมเป็นคันที่อ่าเป็นคันที่เป็นสปอร์ตคลาสสิกนะครับผมแล้วก็ขับสนุกใช้ได้เลยเป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับทั้งเสียงท่อนะครับแล้วก็ทั้งตัวรถด้วยนะครับผมออกแบบดีไซน์มาได้อ่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีม GTA V Online นะครับคันต่อมานะครับผมเป็น เอ็กซ์ เอ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมเป็นลูกรักอันดับหนึ่งของใครหลายๆคนเลยนะครับผมที่เอาออกไปแล้วนะครับคันนี้ก็เอากลับมาขายอีกแล้วนะครับผมขายอยู่ที่ร้านตั้งโชว์ในเมืองเลยนะครับใครอยากได้ก็ลองมาจัดกันดูนะเพื่อนๆนะอ่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมที่ลดราคาด้วยนะครับลดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองกดซื้อให้ดูนะครับเห็นไหมครับราคาอยู่ที่ประมาณล้านสี่นั่นเองนะครับผมราคาลดลงมาจากสองล้านนิดๆนะครับเอากลับมาขายไม่พอลดราคาให้ด้วยนะครับผมใครที่อยากได้อย่าลืมไปจัดกันนะครับ เอ็กซ์ เอ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เอ่อ Lamborghini Countach นั่นเองนะครับผมอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับในตลาดในวันนี้นะครับว่ามีรถมาใหม่กันไหมนะเพื่อนร้าน Legendary ครับก็ไม่มีสรุปว่าไม่มีรถมาใหม่นะครับผมไปดูกันหน่อยครับว่ามีรถอะไรลดราคากันบ้างนะครับคันแรกนะครับก็คือ Euro นะครับหรือประมาณ สามเจ็ดศูนย์ แซด นั่นเองครับในชีวิตจริงเรานะครับ สามห้าศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับราคาลดจากล้านสามเหลือแปดแสนหนึ่งนะครับโอ้ค่อนข้างจะลดมา สี่ห้าแสนเลยก็ใครอยากได้ก็ลองไปลองจัดดูนะครับเป็นรถอีกหนึ่งคันที่อยู่ในแพทจูเนอร์นั่นเองเป็นคันที่ขับพอใช้ได้นะครับผมเลื่อนลงมามีไหมเลื่อนลงมาก็สรุปว่าสองประตูไม่มีนะครับไปดูกันที่สี่ประตูกันต่อเลยครับผมสี่ประตูไม่มีอะไรลดราคาเลยนะครับไปดูที่มอเตอร์ไซค์ครับผมไม่มีนะครับแล้วก็ Special เอฟ วัน ก็ไม่ลดราคานะครับผมไปดูร้าน Saturn ครับร้าน Saturn ก็สรุปว่าในสัปดาห์นี้นะครับไม่มีรถมาใหม่นะเพื่อนๆทั้งร้าน Saturn และก็ร้าน Legendary นั่นเองนะครับดูร้าน Saturn หน่อยครับว่าสองประตูเนี่ยอะไรลดราคากันบ้างนะฮะก็ไม่ลดเลยนะครับงกอีกแล้วนะฮะไม่เป็นไรครับสี่ประตูกันหน่อยสี่ประตูก็ไม่มีเลยนะครับออฟโรดครับผมออฟโรดก็ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ Luxury ครับผมก็ไม่มีนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ลดราคาเลยนะครับแล้วก็ Special ครับผมก็ไม่ลดราคาเช่นกันนะครับไปดู Wall Stock นะครับผมในสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆก็ามีนะผมฮอลำใหม่นั่นเองนะผมควานาด้านั่นเอง ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับผมนั่งในสองคนนะครับเป็นฮอลำใหม่ราคาสามล้านสามไม่จำเป็นต้องไปทำภารกิจปลดอะไรเลยซื้อในราคาสามล้านสามเลยนะครับอาจจะมาปลดระวังบัสซาร์ดหรือว่าสเปโร่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะมาเพื่อปลดระวังหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่ามันจะดีไหมผมก็ยังไม่เคยขับนะแต่แค่รู้ว่าเคยเห็นหน้าตามันมาก่อนที่มันจะเข้ามานั่นเองนะครับผม เลื่อนลงมาหน่อยสิ อ่ามีไนท์ชาร์ครับผมลดราคานะครับจากล้านสองเหลือเจ็ดแสนนะครับใครอยากได้ก็ลองไปจัดดูนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างขับเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม Insurgent ครับผม Insurgent ไม่ใช่ Insurgent ปิดติดปืนนะครับอันนี้เป็น Insurgent ที่กันระเบิดได้ค่อนข้างเยอะนะครับลดราคานะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ปลดราคาก็จะซื้อในราคาห้าแสนนะครับใครที่ปลดราคาแล้วก็จะซื้อในราคาสี่แสนนั่นเองนะครับผมอ่าก็ลองไปเล่นไฮสามกันดูนะครับผมเพื่อปลดราคากันนั่นเอง มาผมในเมดแบงค์นะครับของธุรกิจกันบ้างนะครับผมครับเฮาส์ครับผมไม่ลดราคานะครับบังเกอร์ครับผมบังเกอร์ลดราคานะครับผมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ของแต่งของบังเกอร์ก็ลดราคาด้วยเช่นกันนะครับนี่ลองกดแต่งให้ดูเลยลดราคาหมดเลยนะเพื่อนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่อยากได้บังเกอร์ในสัปดาห์นี้ไปจัดกันได้นะครับเพราะในสัปดาห์นี้บังเกอร์นะครับผมมีคูณสองนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอ้โหแจ่มๆเลยใช่ไหมเพื่อนๆน่าจะชอบกันเลยทีเดียวนะครับผมคูณสองก็เลยแถมเป็นธุรกิจที่ยอดฮิตอีกหนึ่งอันนั่นเองนะผมสำหรับบังเกอร์นะครับเพราะว่าได้ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับไม่จะอ่าเป็นแนวแนว passive income นะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นแบบแนวแนวธุรกิจนะฮะก็งงเหมือนกันว่าเราซื้อไปแล้วยังต้องไปส่งนะครับผมก็คือ Arcade Night Club Auto Shop นะครับเรียงเลยนะครับผมก็คือไม่คูณเลยนะครับ Facility ไม่มีลดราคาเลยนะครับ ไปดู Nasty Egg นะครับ High End Apartment ก็ไม่ลดราคาแล้วนะครับผมแล้วก็ไปดู Nasty Egg กันหน่อยนะฮะตึก ซี โอ นะครับผมแล้วก็ตึก Agency นะครับผมแล้วก็ไม่ลดราคาเช่นกันนะครับ ในสัปดาห์นี้นี่เกลือมากๆนะครับผมแล้วก็ร้านของพี่เบนนี่ก็ไม่มีอะไรลดราคาเลยนะครับแล้วก็ความน่าสนใจก็น้อยมากๆนะครับไม่ยอมอัพรถใหม่สักทีนะฮะ ในสัปดาห์นี้ในเว็บก็คงมีเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมที่ แอล เอ็กซ์ Car Meet แล้วก็ไปร้านดูพี่เหม่งซีเมียนกันหน่อยครับว่ามีรถใดแจ่มๆเข้ามากันบ้างนั่นเองนะเพื่อน Let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในร้านของพี่เหม่งซีเมียนแล้วนะครับผมรถที่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับผมก็คือ แอล สามสิบห้า นั่นเองนะครับคันนี้เป็นคันใหม่ครับไม่ได้เอาออกไปไหนนะเพื่อนๆแต่ว่าลายนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นลายแรหรือเปล่านะครับผมแล้วก็แต่งล้อออฟโรดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสวยมากๆเลยนะครับคันต่อมาเป็นไนท์ชาร์ครับผมโอ้โหเอาเอารถสงครามมาขายในร้านเลยนะโอ้โหผมนี่งงเลยทีเดียวนะครับผม เงามากล้อนะครับสวยมากนะครับสำหรับไนท์ชาร์คันนี้ครับคันต่อมาเป็น Insurgent นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อ One Stock มาซื้อที่ร้านพี่เหม่งซีเมียนได้เลยพี่เหม่งซีเมียนก็ขายร้านเออรถใน One Stock เหรอครับเนี่ย <laughs> สุดยอดไปเลยนะครับผมคันต่อมานะโอ้โหมันจะรถนักรบไปไหนครับผม โอ้ คันนี้นะเป็นรถที่อยู่ในคาโยเปริโกนั่นเองนะครับ น่าจะใช่นะครับ ก็คันนี้ไม่ได้ลดราคานะ แต่ก็เอามาโชว์นะครับผมไม่แน่ใจว่าคันนี้น่าจะไม่เอาออกนะ แต่ว่าน่าจะเอามาแอคขายนะครับผมคันต่อมาอ๋อคันนี้น่าสนใจที่สุดเลยเป็นซุปเปอร์คาร์คันเดียวในร้านพี่เหม่งซีเมียนเลยนะครับในสัปดาห์นี้ก็คือโซลุโซนั่นเองนะครับผมเป็นรถอีกหนึ่งคันที่นอกกระแสและขับดีมากๆนะครับผมแล้วก็อ่าเป็น ข้างหลังเนี่ยตรงประมาณหลังคาเนี่ยเป็นหลังแบบทาก้าครับเพื่อนๆทาก้าคือประมาณแบบเป็นหลังคาแข็งครับเพื่อนๆคือแบบมันเปิดไปเลยนะมันแบบไม่สามารถกดปิดประทุนได้คือเราต้องไปแต่งอย่างเดียวนะครับไอ้หลังทาก้าแบบนี้คือเราไม่สามารถกดเปิดประทุนได้นะครับเราต้องไปกดปิดที่อ่าร้านค้าเอง หรือว่าเราอยากเปิดแล้วก็ไปเปิดที่ร้านค้าเองนะครับผมล้อก็จะเป็นล้อที่มีเอกลักษณ์เป็นของเขาเองนะครับผมล้อสวยมากนะสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นคันที่อีกหนึ่งคันนะครับที่ราคาไม่ค่อยแพงแล้วก็ขับดีมากๆนะครับผมในระดับพวกซุปเปอร์คาร์นะครับผมอ่าโอเคผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ แอล เอ็กซ์ Kami กันเลยครับผม let's go โอเคผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน แอล เอ็กซ์ Kami เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แอล เอ็กซ์ Kami ในสัปดาห์นี้ก็จะอ่ามียูโรนะครับผมให้ลองนะครับผมแล้วก็เอามาขายด้วยนะครับเป็นรถที่ลดราคาอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมอ่าใครที่อยากได้ก็ลองมาจัดกันดูนะครับคันนี้ก็เช่นกันนะผมก็ไม่แน่ใจว่าลาย rare ไหมนะแต่อาจจะนะอาจจะ rare นะเพื่อนๆอ่าใครที่อยากได้ก็ลองมาจัดกันดูนะ นะครับผมเพราะบางลายเนี่ยเอ่อที่บางทีผมไม่รู้ว่าเป็นลาย rare คือบางคันเนี่ยบางบางลายนะครับ มันต้องไปหาใน อ่าเขาเรียกอะไรหมุนหมุน spin นะเพื่อนๆหมุน spin ของคาสิโนครับเพื่อนๆบางลายมันอยู่ในนั้นนะแต่ว่าคนไทยอ่ะจะไม่จะไม่ได้รับการอนุญาตนะครับ ต้องมุด วี พี เอ็น เท่านั้นนะครับบางบางอันนะครับผมอย่างพวก แปด เอฟ ยกตัวอย่างอย่างพวก แปด เอฟ นะมีลาย rare อยู่ประมาณลายสองลายนะครับผมหรือว่าซูตาน อาร์ เอส Classic นั่นเองนะครับผมก็จะมีลาย rare อยู่นะครับใครที่อยากได้ก็ต้องไปหมุนเอานะครับผมอ่าครั้งต่อมาครับผมเป็น Reaper นั่นเองเป็นอ่าซุปเปอร์คาร์นะครับผมแดนอาหรับกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็เอามาขายนะฮะข้างหน้านี่อย่างกับ Lamborghini นะครับผม แต่ว่าจริงๆอ่ะรูปทรงมันโดยรวมนะครับ มันได้ต้นแบบมาจาก อ่า Lykan Hypersport นั่นเองนะครับผมใครอยากได้ก็ลองมาจัดกันดูนะครับ แต่ว่าในเกมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ได้แค่ความสวยเท่านั้นเองนะครับผมครั้งต่อมานะครับผมเป็นโกคาร์ดนะครับผมเป็นโชว์คลาสสิกนั่นเองโอ้โหจะรั่วเลยนะเอาโกคาร์ดมาให้ลองนะแล้วไม่ลดราคาด้วยนะเพื่อนๆโอ้โหผมนี่รั่วเลยนะแต่ว่าเป็นโกคาร์ดที่ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่ามันดูโล้นๆเลยอะแต่ตัวคลาสสิกเนี่ยอ่าถ้าอีกตัวนึงมันจะแบบไม่โล้นขนาดนี้นะ โอเคผมมาดูรางวัลโอ้โหรางวัลในสัปดาห์นี้นะครับผมเป็น Lamborghini Urus นั่นเองนะครับผมหรือว่าอ่าในชื่อในเกมนะโทโรสนะครับอ่าโอเคผมจะมาดูรางวัลในสัปดาห์นี้ว่าทำยังไงถึงได้นะครับผม คุณต้องเล่นนะครับผมไม่ได้ top ห้านะครับ แอล เอส Kami Series Race นะครับผมสามวันนะครับโอ้โหง่ายมากอันนี้นะคุณมีเพื่อนไม่ถึงห้าคนคุณก็ยังไงก็ติด top ห้าอยู่แล้วอ่ะคุณเล่นกันห้าคนเนี่ยคุณไม่ต้องไปต้องให้ใครที่หนึ่งเลยคือคุณแข่งกันเองเลยห้าคนนะครับมันเช็คอยู่แล้วนะครับสามวันเองนะครับคุณได้แน่นอนนะครับคันนี้นะแต่คันนี้เนี่ยมันไม่ได้โดนเอาออกไงผมก็เลยมองว่าเฉยๆนะครับราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับเป็น เอส ยู วี หนึ่งคันที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าการขับก็เฉยๆนะครับค่อนข้างเฉยๆแต่เป็น เอส ยู วี หนึ่งคันที่ผมผมอยากให้คุณลองเพราะว่าหนึ่งเลยสวยนะครับเพราะว่าต้นแบบมันมาจาก Lamborghini นั่นเองนะครับผมก็คือสวยทุกคันนั่นแหละดูจากสังเกตจากไฟหน้าที่เป็นตัว Y นั่นเองนะครับผมล้อก็จะเป็นล้อที่มีเอกลักษณ์นะครับแต่ล้อนี้ยังพอแบบเขาเรียกอะไรมีล้อที่แต่งแล้วใกล้เคียงนะครับยังแต่งแล้วใกล้เคียงแต่ก็ไม่เหมือนนะแต่ก็ใกล้เคียงนะครับผมก็ข้างในค่อนข้างสวยนะครับออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับเหมือนของจริง โอเคผมในสัปดาห์นี้ก็ไปดู job กันหน่อยนะครับวันนี้ก็ค่อนข้าง กลางๆนะครับไม่แย่แต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงขั้นแบบดีเวอร์นะอ่าสำหรับผมนะไม่ไม่ไม่แย่แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นแบบดีดีหวือหวาอะไรอย่างนี้นะ โอเคผมเลื่อนๆดูหน่อยมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผม ตาเลสไม่มีอะไรคูณนะครับผมก็ดูเลสกันหน่อยครับผม โอ้โหโอ้โหดำเมี่ยมเลยนะ ดำเมี่ยมมาเลยโอ้โหไม่คูณแน่นอนเลยนะครับอย่างนี้นะ โอ้พิสูจน์เลสนะครับผม street race ก็ไม่คูณนะครับผม โอ้โหนิ่งเลยนะครับแล้วก็ไปดู mission กันหน่อยครับผม mission มีอะไรคูณหรือเปล่าครับ โอ้โหนิ่งเลยนะฮะ mission ก็ไม่มีอะไรคูณนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็จะบอกข่าวดีนิดนึงนะครับผมใครก็อ่าใครก็ตามนะครับผมก็ไปดูอ่ากันแวนแล้วกันนะครับไปดูกันแวนนะครับในสัปดาห์นี้ก็จะมีอ่าเรียวกันนะครับผมลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีปืนกลนะครับผมคาบานิซาร์นั่นเองใช่เปล่าไม่รู้อันนั้นชื่อรถหรือเปล่าฮะคือจะมีรถนะครับผมลดราคาด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่า ก็มีปืนนะครับผมสองกระบอกเป็นปืนกลนะครับแล้วก็เป็นอ่าเรียวกันนะครับใครที่อยากได้ก็ลองไปจัดกันดูนะครับผมลดราคาอยู่ในณปัจจุบันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่ารวมของแต่งด้วยไหมนะเพื่อนๆอ่าโอเคผมเดี๋ยวผมนะครับพาไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมโอเคผมเดี๋ยวเป็นอะไรวันนี้มันเป็นไฮไลท์เลยครับผม let's go โอเคผมตอนนี้เราก็มาถึงช่วงไฮไลท์กันแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆไฮไลท์คืออะไรนะผมคาโยเปริโกนั่นเองนะครับผมก็คือคูณสองนั่นเองนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคูณแผนเอ่อแผนบูหรือเปล่านะครับแผนบูหรือเปล่าหรือมันคูณไฮนะอันนี้คือเขาก็บอกเหมือนไม่ชัดเจนนะเพื่อนๆคือเราต้องไปเล่นกันเองนะครับ แล้วก็ผมมาดูที่หน้าบอร์ดเนี่ยมันก็ไม่ได้อ่าไม่ได้คูณเงินฝั่งขวานะครับผมก็เลยงงว่าสรุปว่ามันคูณสองยังไงนะเพื่อนเอออันนี้อันนี้อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะมันต้องลองไปเล่นดูก่อนนะเพื่อนๆลองไปเล่นดูก่อนว่ามันคูณสองจริงหรือเปล่านะครับคาโยสำหรับไฮคาโยเปริโก้นั่นเองนะครับถ้าคูณสองสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือถือว่าเยี่ยมอ่าถือว่าเยี่ยมเลยนะครับโอ้โหจะติดเหนือทำไมคือมันจะเยี่ยมมากๆเลยนะถ้ามันคูณสองนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่เขาเขียนมาคือมันคูณจริงๆนะแต่ผมไม่รู้มันคูณแผนบูหรือมันคูณทั้งหมดของไฮส์หรือยังไงนะผมก็งงเหมือนกันอ่านแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็งงเหมือนกันอันนี้เป็นอันที่ผมสับสนมากๆนะครับเพื่อนๆลองไปเล่นไฮคาโยเปริโกลองแบบบูบูดูก่อนนะครับบูบูยังไงบูบูอย่างพวกแผนนะอย่างพวกแผนแผนต่างๆที่มันเป็นแนวบูแล้วกันหรือว่าลองเล่นแบบปกติดูก่อนผมอยากรู้ว่ามันคูณหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือผมไม่ได้ scope ของลองมาเลยวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ลองให้ดูไม่งั้นคลิปอัปเดตจะยาวมากๆนะครับเพื่อนๆลองไปลองดูเองอ่ะเพราะว่าผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะลงคาโยเปริโกกันทุกวันกันอยู่แล้วนะครับลองไปลงกันดูนะว่ามันคูณสองจริงหรือเปล่านะครับถ้าคูณสองสำหรับสัปดาห์นี้ก็รวยกันอีกแล้วนะเพื่อนๆโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปออกมานะครับขอขออภัยจริงๆที่ในทั้งสัปดาห์นะครับหรือสองสัปดาห์ที่ผ่านมาสามสัปดาห์ที่ผ่านมาทำคลิปออกมาน้อยมากๆนะครับผมก็ขออภัยจริงๆนะครับก็พยายามเติมไฟให้กับตัวเราในชีวิตจริงอยู่นะฮะก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอ่าที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับทุกคนที่ยังติดตามกันแล้วก็ยังดูกันจนจบนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บาย